วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดของเรา 1 วัน แต่วันนี้มันมีอะไรพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ นั่นก็คือโดเรมอนเข้าโรงนั่นเอง แกเอาจริงๆก็แอบหน่อยนะ คือวันนี้เราต้องไปคนเดียว ตอนนี้มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ แล้วความรีบของเราคือห้างยังไม่เปิด ในที่สุดก็ได้มาดูแล้วนะคะโดเรมอน The Movie เนาะแต่ฉันชอบตำรวจกาลเวลามากโคตรหล่อของกินด้านล่างเยอะมาก ฉันไม่น่าไปกินข้างบนเลย คือ palette ตาที่ใช้แต่งหน้าทุกวันนี้มันซ้ำซากมันจำเจ คือไม่มีอะไรทำแล้วอะ ดูหนังก็แล้ว กินข้าวก็แล้ว ซื้อของก็แล้ว มันยังไม่ทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องควักเงินซื้อตอนนั้นเดี๋ยวนั้นจบไม่มีแล้วฉันไม่อยากอยู่ห้องเท่าไหร่เพราะว่าคือตอนนี้มาอยู่ที่ Starbucks แล้วนะคะแต่ว่าคนเยอะมากไม่มีที่นั่งเลยอ่ะวันนี้เป็นวันหยุดก็จริงแต่ว่าใช้เงินเยอะมาก แล้วอาจารย์บอกว่ามีการบ้านแค่ข้อเดียว แต่ว่ามี4ข้อย่อยฉันละงง เรามาสิงสถิตอยู่ Starbucks ประมาณเกือบ3ชั่วโมงเลยนะ กลับไปห้องเราก็นอนไงค่ะทุกคน และปิดท้ายของวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านหมูกระทะกับเพื่อนๆเอง แล้วเมายาคุมเป็นยังไงอ่ะแต่เขาเรียนหนังสือได้ปกตินะ คุยกับเพื่อนรู้เรื่องไม่ทำไมเขาดูเหมือนอ้องยาคุมเราเลยถามเขา สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดของเรา 1 วัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าวันหยุดเนี่ยจะทำอะไรบ้างนอกจากอยู่ห้อง เพราะวันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ จริงๆถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ก็คือส่วนตัวจะนอนอยู่ห้องไม่งั้นก็ทำงานหรือว่าเคลียร์งานอยู่ที่ห้อง แต่วันนี้มันมีอะไรพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ นั่นก็คือโดเรมอนเข้าโรงนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะไปที่เซ็นทรัลกันนะคะ เพื่อที่จะไปดูโดเรมอนไหนๆก็เป็นวันหยุดที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วก็เลยจะถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ดูกันว่า เวลาออกไปข้างนอกคนเดียวเนี่ยจะเป็นยังไง แกเอาจริงๆก็แอบหน่อยนะ คือวันนี้เราต้องไปคนเดียว แล้วไม่ใช่อะไรหรอก คือฉันต้องถือ 2 กล้อง กล้อง YouTube กับกล้อง TikTok ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เซ็นทรัลขอนแก่นก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ห้างเปิดแล้วจ้า ตอนนี้มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ แล้วความรีบของเราคือห้างยังไม่เปิด เพราะว่าห้างเปิด 10:30 ตอนนี้ 10:29 แต่ว่าไม่เป็นไรมันใกล้เปิดแล้ว ซึ่งรอบหนังที่เราจะมาดูนะคะ จะเป็นรอบ 11:10 น.เดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บนี่คือต้องไปซื้อตัวหนังไว้ก่อนเลยอันดับแรก ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเซ็นทรัลแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ห้างเปิดแล้วอันดับแรกเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น 5 กันค่ะ ไปซื้อตั๋วหนังที่จะดูโดเรมอนก่อน ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งบ้างหรือเปล่า แต่คนไม่น่าจะมาดูเยอะหรอก เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนไง มาถึงแล้วนะคะกับ SF Cinema เนาะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วโดเรมอนกันโดเรมอนมีนะคะ ซึ่งรอบของวันนี้ก็จะเป็นรอบ 11 โมงเนาะ มาดูกันว่าที่นั่งจะได้นั่งที่ไหนนะคะ ราคาบัตรอยู่ที่ 160 บาท 180 บาท 500 บาท ซึ่งฉันคิดว่าเราจะนั่งแถว B นะคะฝั่ง กลางๆได้ปะเนาะฝั่งเนี้ย ซิม ราคาอยู่ที่180 บาท โอเคค่ะ จ่ายไปเลย ประมาณ B กว่าๆถัดไป สแกนจ่ายผ่านใช้เวลาดูประมาณ1ชั่วโมง5นาประมาณ105นาทีนะคะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเย้ได้มาแล้วบัตรตอนนี้เราก็ได้บัตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนั่งเป็น B7 ป่ะ แกทำไมมันแบบมองไม่ค่อยเห็นเลยอะน่าจะเป็นโรงที่3เนาะ ดูดิ อ่ะ ใครมองเห็นบ้างคิดว่าน่าจะเป็นโรงที่3โซนนั่ง B7 ระหว่างนี้เดี๋ยวเรานั่งรอเวลาก่อนนะคะเพราะว่าอีกประมาณ30นาทีหนังถึงจะเริ่มฉายเนาะเดี๋ยวสัก11โมงเราค่อยเข้าไปก็ได้ ในที่สุดก็ได้มาดูแล้วนะคะ Doraemon The Movie เนาะตอนเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะวันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยแล้วเราไปดูเป็นรอบแรกด้วยเดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังจากที่ได้ดูแล้วจะเป็นยังไงจะมาดูซ้ำอีกไหมเหมือนกับภาคที่ผ่านมาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะโรงที่3เนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าดูโดเรมอนจบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราขอตัวไปดูโดเรมอนก่อนนะคะทุกคน ดูโดเรมอนจบแล้วนะคะบอกเลยว่าสนุกมากเอาดีๆ story ของภาคนี้มันดูแบบมีเรื่องมีราวแล้วก็มีการผจญภัยเดี๋ยวเราไปเมาส์ต่อข้างนอกก่อนที่เราจะไป recap นะคะหลังจากดูโดเรมอน The Movie ตอนใหม่เนี่ยเราไปกินข้าวก่อน แกโรงหนังหนาวมากเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะกินเป็น ฮาจิบังปะไม่ได้กินนานแล้วอ่ะเข้ามาในร้านแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาสั่งกันคือถ้าเป็นสเต็กอะที่กินบ่อยๆเลยคือหมูหมักพริกไทยดำสั่งอาหารหน่อยค่ะเอาสเต็กสันคอหมูคุโรบุตะหมักพริกไทยดำค่ะเครื่องเคียงเอาเป็น French cheese toast แล้วก็โค้ก original ค่ะมาเดี๋ยวมารอดูหน้าตากันว่าสเต็กจานละเกือบ300จะเป็นยังไงมาเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของการมาดูโดเรมอน The Movie ตอนใหม่ล่าสุดกันนะฮะสำหรับส่วนตัวนะนี่มองว่าเป็นภาคที่สนุกแล้วก็ตัวละครเยอะหลากหลายแล้วก็ซินโอะกับชิซุกะก็คือจะเปลี่ยนชุดใหม่เอาจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูผจญภัยมากกว่าของปีที่แล้วด้วยซ้ำฉันอาจจะมาดูอีกก็ได้ไม่แน่และฉันชอบตำรวจกาลเวลามากโคตรหล่ออาหารมาแล้วนะคะน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่จะเป็นสเต็กหมูอะไรนะเทริยากิหมักพริกไทยดำเนาะ คือมันมีคำว่าหมักพริกไทยดำไงแล้วเราก็เป็นคนที่เคยกินแต่หมูหมักพริกไทยดำก็เลยสั่งมา ชิมกันคำแรก แบบไม่จิ้มน้ำจิ้มเลย เฮ้ยอร่อยอยู่แต่ว่าเคี้ยวยากจัง กินข้าวอิ่มแล้วนะคะแต่เราไปย่อยกันค่ะโดยการไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางนั่นเองซึ่งเราก็จะมาช็อปที่บิวเทรียมนะคะทุกคนของกินด้านล่างเยอะมากฉันไม่น่าไปกินข้างบนเลยหนาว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 ยังไม่หายเลยนะ เข้ามาแล้วค่ะบิวเทรียม ซื้ออะไรดีวะอย่างแรกเลยคือแป้งดร.พงหมดนะคะเดี๋ยวเรามาตามหาแป้งดร.พงกัน299 บาท เราใช้เป็นเบอร์23ใช่ไหม เบอร์ 23 1 ตลับเดี๋ยวเราก็ซื้อเป็นนี่ค่ะแป้งพับดร.พงษ์นะคะเป็นแป้งแบบ คุมมันธรรมดาเนาะ229 บาทเบอร์ 23แกแล้วก็คืออยากเปลี่ยนแบบ palette ตามากดูนี้ ODBO คือ palette ตาที่ใช้แต่งหน้าทุกวันนี้มันซ้ำซากมันจำเจซื้อมาตอนลดราคาใช้มาแบบเป็นปีแล้วก็เลยอยากเปลี่ยนอันใหม่ จากที่ดูตอนนี้ คิดว่าอันเนี้ยน่าทุบ ของ ODBO นะคะเบอร์ 01 สีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเคงั้นก็ทุบเป็นอันนี้เนาะ1อัน เรียบร้อยนะคะหมดไป548 บาทคือไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ ดูหนังก็แล้วกินข้าวก็แล้วซื้อของก็แล้วต่อไปเหลืออะไรเหลือซื้อเสื้อผ้าค่ะเดี๋ยวมาดูเสื้อผ้า ชั้นจีกันว่าจะเป็นยังไงเนี่ยวันหยุดวันว่างๆมันมีอะไรให้ทำแค่นี้แหละแต่ว่าเย็นนี้นะคะดูเหมือนเพื่อนเนี่ยจะชวนไปกินหมูกระทะเนาะแต่ว่าเป็นตอนทุ่มหนึ่งซึ่ง จริงๆเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเวลาที่เราจะไม่กินอะไรแล้วนะแต่ในเมื่อแบบเพื่อนชวนเราก็จะไปเป็นครั้งคราวนะคะทุกคนไปรอดูว่าเย็นนี้จะได้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนไหมระหว่างนี้ฉันก็เดินดูเสื้อผ้าทำตัวเหมือนคนมีตังค์เดินดูเสื้อผ้าโอ้ยแกอย่างนี้ก็เก๋ดีนะเนี่ยแบบหุ่นข้างหลังชุดนี้สวยมากป้ายคือ690นะแต่มันมี2ตัว ขายเป็นตัวละ690หรือ1ชุด690ไม่แน่ใจสวยแต่เหมือนยังไม่สุดอะ มันยังไม่ทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องควักเงินซื้อตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูชุดชุดหนึ่งที่เห็นแล้วแบบอยากได้แต่ไม่ซื้อสักทีมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจริงๆมันไม่แพงอันเนี่ยร้านนี้มันจะมีชุดหนึ่งที่แบบเรามาดูแล้วแบบอยากได้แต่ว่าไม่ซื้อสักทีแต่ว่ามันอยู่ไหมตอนนี้ <laughs> เหมือนจะไม่อยู่แล้วนะคะทุกคน <laughs> จบไม่มีแล้วตอนนี้เราก็ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับห้องกันนะคะทุกคนไปทำการบ้านเพราะถึงจะเป็นวันหยุดแต่ว่าการบ้านเราก็ยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวเรากลับไปทำงานให้เสร็จกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราขอตัวเดินทางกลับห้องก่อนนะคะไว้เจอกันที่ห้องค่ะ Welcome กลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เรา หนีไปดูหนังมาเนาะก็คือไปดู หลังจากที่หนีไปดูโดเรมอนมาตอนนี้บ่าย 3ก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกจริงๆอยากจะอยู่ห้างให้นานกว่านี้นะแต่แบบมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วแบบเราก็ไปคนเดียวด้วยหนังก็ดูคนเดียวเดินซื้อของก็เดินคนเดียวแล้วแบบถ่ายคลิปยากมากคือแบบจะซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือมือนึงก็ต้องถ่าย YouTube มือนึงก็ต้องถ่าย TikTok แล้วแบบอีกมือนึงก็อยากแบบดูเสื้อผ้าก็เลยแบบเฮ้ยถ่ายยากค่ะบอกเลยว่าการที่เราจะถือกล้องกล่องกล้องหรือจะถ่ายคลิปก็ควรจะมีคนมาช่วยจริงๆต่อจากนี้ก็คงจะต้อง ทำงานค่ะ เพราะว่ายังมีการบ้านที่จะต้องส่งวันอาทิตย์นี้เนาะก็วันนี้ไหนๆก็เป็นวันหยุดวันว่างแล้วก็ทำให้มันเสร็จไปเลยมันจะได้แบบไม่คาราคาซังเนาะมาค่ะมาเริ่มเปิดแอร์ก่อนแป๊บหนึ่งร้อนมาก คือตอนอยู่ในเซ็นทรัลหนาวมาก พอขี่รถกลับห้องเท่านั้นแหละ ฮ้อนกับฮ้อน คืองานนี้จะเป็นงานของวิชาสถิตินะคะ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายที่เราเรียนนั่นก็คือบทที่ 10 แล้วตอนแรกกะว่าจะเอา iPad ไปด้วยนะกะว่าแบบเดี๋ยวเราแบบนั่งอยู่ Starbucks แล้วทำงานที่นู่นดีไหม แต่ว่าคิดไปคิดมาก็แบบก็ไม่อยากแบก iPad ไปแหมมันก็แบบมันหนักอ่ะ และอีกอย่างต่อให้ Starbucks จะเป็นพื้นที่ที่คนเขาเข้าไปทำงาน แต่เราอาจจะแบบพูดกับกล้องอะไรเงี้ยดังมากไม่ได้มันก็จะรบกวนคนอื่นไงหรือว่าเราจะไป Starbucks ตรงนี้ดี ตรงที่อยู่ใกล้ๆเรา คือตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่าแบบฉันไม่อยากอยู่ห้องเท่าไหร่ เพราะว่าแกอยู่ห้องมันไม่มีอะไรทำจริงๆ นอกจากดูทีวีใช่ไหม ก็เลยแบบเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมูดดีอะเอาไงดีทุกคน ทุกคนช่วยคิดหน่อยว่าเราเอางานวิชาเนี้ยไปทำที่ Starbucks ดีไหม ซึ่งไม่ไกลนะคะ มันมี Starbucks ที่หนึ่งอยู่ใกล้มข. TikTok ไปไม่ไปไปไม่ไป งั้นก็ให้เป็นเรื่องของโชคชะตากันแล้วกัน จั่วทำไมฉันชอบสุ่มจังเลย แบบเมนูอาหารอะไรเงี้ยก็สุ่มโอ้ยผลที่ได้คือ แกทำงานที่ Starbucks ค่ะ เขาแนะนำให้เราไปทำที่ Starbucks อันนี้คือดวงชะตาสุ่มมาแล้ว คือตอนนี้มาอยู่ที่ Starbucks แล้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ และแล้วนะคะ เราก็ได้ที่ที่เหมาะในการนั่งทำงานแล้วเนาะ ก็คือตอนที่มาคนเยอะมากแล้วแบบที่นั่งมันแบบติดกันไปหมดเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่ตรงนี้มีคนลุกแล้วนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ private เนาะ ตอนนี้แบบไม่มีคนมานั่งข้างเรา เราก็จะสามารถพูดกับกล้องได้นั่นเอง ขอชิมชาเขียวก่อน วันนี้เป็นวันหยุดก็จริงแต่ว่าใช้เงินเยอะมาก ดูหนังก็180กินข้าว300ซื้อเครื่องสำอาง500อันนี้อีก160โอเค มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำงานกัน เดี๋ยวมันไม่เสร็จนะแล้วอาจารย์บอกว่ามีการบ้านแค่ข้อเดียว แต่ว่ามี4ข้อย่อย <laughs> ฉันละงงตอนนี้เป็นเวลา 16:56 น.นะคะ เราก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย 1 ข้อที่อาจารย์บอกเนาะกับ 4 ข้อย่อย เอาจริงมันไม่ได้งงตรงแบบคำนวณนะ มันงงตรงที่แบบต้องสรุปความต้องสรุปแบบให้มันเข้าใจให้ได้ ฉันก็ยังพูดงงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับที่ตัวเองเขียนอยู่ แต่ว่าก็เขียนตามตัวอย่างที่อาจารย์สอนกันแล้วกัน นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำงานแล้วก็ส่งงานเนาะชื่อไปฮะกลับห้องกันได้เวลากลับห้องแล้วหลังจากที่เรามาสิงสถิตอยู่ Starbucks ประมาณเกือบ3ชั่วโมงเลยนะ นี่แก้วละ165 บาทกินให้คุ้มกินตั้งแต่แบบมันหวานจนตอนนี้มันจืดแล้วอ่ะก็ถือซะว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรามานั่งสตาร์บัคประมาณเกือบ3 ชั่วโมงแล้วก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะกลับไปห้องเราก็นอนไงค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับไปห้องแล้วก็นอนรอเวลาที่เพื่อนจะทักมาบอกว่าเดี๋ยวไปร้านหมูกระทะกันและปิดท้ายของวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านหมูกระทะกับเพื่อนๆเอง
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
และนี่ก็คือย่างเสร็จพร้อมกินนะคะ มีหมูมีไข่แล้วก็มีเส้น มาเริ่มกินดีกว่าจวดราดน้ำจิ้มใส่ไปในเส้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เขาอาจจะพิมพ์ ถือถ้วยยังไม่เหมือนกันเลย
เต็มปากเต็มคำคือเราต้องถ่ายคลิปใช่ไหมพรุ่งนี้
ก็คิดบทถ้าคลิปทันถ่ายคลิปก็ถ่ายเลย
เอาให้มันเสร็จเถอะ
ใช่เอาให้มันเสร็จเถอะ
แต่อย่าให้ค่ำมากก็ได้
ถูกถูกถูก
เผื่อเขาไปดูโดเรมอนหลังทำงานเสร็จ
ยังไม่ดูเหรอ
วันนี้ไปดูมาแล้วบล็อกคลิปนี้คือไปดูโดเรมอนมาแล้วแต่ว่าอยากไปดูอีกมันสนุก
ไม่ดูเหรอ อันเดิมมาเหรอ
ตอนเดิม
อ๋อ
ดูซ้ำไง
เอส
แล้วอยู่ๆไปเจอเบนอยู่เซ็นทรัลได้ไงฉันก็งง เดินเอาเจ้าไอ้แจมาก็
กูวายุพว่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบนอยากกินเส้นจัง
มีคนไม่อยากให้กินผักเลยกินมาม่ากับเราไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เหลือตั้งครึ่งก้อนเลยนะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะ
เคยกิน ยาคุมประมาณเดือน2 เดือนมั้ง มันนานนั้นอ่ะมันจะอ้วกแล้วเมายาคุมเป็นยังไงอ่ะ
ก็ออมไปเลยแบบเออไปเลยอ่ะ
แต่เขาเรียนหนังสือได้ปกตินะคุยกับเพื่อนรู้เรื่องไม่ ทำไมเขาดูเหมือนอ้องยาคุมเหรอเลยถามเขา
นี่มันเขาควรกินเยอะๆแล้วก็เทคผิดไงไม่ได้เทคกับ
แต่เขายังไม่ไปตรวจเลยล่าสุดเขาไปตรวจตอนนานแล้ว 8-9 เดือนแล้วฮอร์โมนเพศหญิงมันไม่ถึงไงเขาก็เลยเปลี่ยนฮอร์โมนเพศหญิงตัวใหม่มันครบ6 เดือนแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปตรวจ เดี๋ยวนี้แหละปิดเทอมนี้ต้องได้ไปตรวจแต่ว่ามันไม่มีตรวจฟรีแล้วไงมันต้องเสีย 5,000 เลยกินหมูกระทะอิ่มนะคะก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานซึ่งก็เป็นนี่เลยโรตีสายไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันดีกว่า คือเมื่อกี้มีคนมาเดินมาขายไงเรารู้สึกอยากกินนะคะก็เลยซื้อชุดเล็ก30 บาท มาดูกันว่าจะห่อได้กี่แผ่นมาเดี๋ยวเริ่มลองดู มาหยิบเลยหยิบเลย
มีแต่ของคาวพอของหวาน
ของหวาน อร่อยอร่อย
มันหิวด้วยนะมึง พลังไม่ดีหรือเปล่า
ตัวมันเขียวเพราะว่าน้ำมันลดลงไปโดนกับตะกร้าไอ้กระทะหรือเปล่า
เป็นก็ได้ขาย